4 วิธีทำให้คุณสำเร็จภายใน 1 สัปดาห์แต่คนอื่นใช้เวลาเป็นปี คุณรู้ไหมวันนี้เราหลายคนกำลังหลงทาง เพราะเราชอบทำอะไรเหมือนๆกันทำอะไรตามๆกัน มันจึงทำให้เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ ไม่ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต ให้คุณตั้ง 4 คำถามนี้กับตัวเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จใน 1 สัปดาห์ 1. วันนี้คุณอยากจะทำอะไร ถ้าปราศจากความกลัวและความล้มเหลว เพราะเจ้าความกลัวมันเป็นตัวฉุดรั้งคุณ ปิดกั้นไอเดียใหม่ๆของคุณทำให้คุณไม่ได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ 2. ถามตัวเองว่าอีก1 ปีถัดไปอะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณภาคภูมิใจที่สุด ให้คุณเขียนออกมาเยอะๆ แล้วไปพัฒนาทักษะใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลามันจะเร่งความฝันของคุณให้เป็นจริงได้เร็วขึ้น 3. ถามตัวเองว่าอะไร 3 อย่างที่คุณควรเลิกทำมันทันที เพราะทำไปแล้วมันเสียเวลาและเปล่าประโยชน์ และทำให้คุณไม่มีความสุข เมื่อคุณถามถึง 3 สิ่งที่คุณควรเลิกทำทันที เพราะทำไปแล้วมันไม่สร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตคุณ มันไม่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มันจะทำให้คุณได้ลงมือทำแต่สิ่งที่ใช่ เรียนรู้แต่สิ่งที่ใช่ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ 4. ถ้ามีเพื่อนสนิทเจอสถานการณ์เดียวกันกับคุณ มาขอคำแนะนำคุณ คุณจะแนะนำเขาว่าอย่างไร ให้คุณจินตนาการตัวเองว่าคุณเป็นเพื่อนคนนั้น แล้วมาขอคำแนะนำมาขอคำปรึกษาจากเรา เป็นการฝึกมองปัญหาจากอีกมุมหนึ่ง เมื่อคุณแก้ปัญหาได้ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณตอบคำถาม 4 ข้อนี้ได้ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะคุณจะค้นพบตัวเอง ค้นพบเป้าหมายที่แท้จริง แม้คุณทำเพียงเล็กน้อย แต่จะเกิดผลลัพธ์มหาศาล และเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ชอบคลิปนี้ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อยากเรียนรู้การสร้างเงินบนออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ